สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกครั้งกับบทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นป สี่ เช่นเคยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนในครั้งนี้กันเลยครับ บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับ โดยที่บทเรียนครั้งนี้จะใช้ความรู้จากบทเรียนครั้งก่อน เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับเป็นพื้นฐาน ดังนั้นนักเรียนสามารถกลับไปทบทวนก่อนเรียนจากวีดิโอการสอนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนได้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการเรียงลำดับจำนวนนับหลายๆจำนวนได้อย่างถูกต้อง สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยได้อย่างถูกต้อง และ สาม เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนครับ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนในครั้งนี้กันครับ การเรียงลำดับจำนวนนับ ให้นักเรียนพิจารณาจำนวนสี่จำนวนที่กำหนดให้ดังนี้ จำนวนแรก หนึ่งล้านเก้าแสนห้าร้อย มีเจ็ดหลัก จำนวนต่อมา ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย มีหกหลัก จำนวนต่อมา หนึ่งพันสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ มีสิบหลัก และจำนวนสุดท้าย สี่ล้านสองแสน มีเจ็ดหลัก เมื่อนำจำนวนทั้งสี่จำนวนมาเปรียบเทียบกัน นักเรียนจะเห็นว่าจำนวน ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย น้อยที่สุด จำนวน หนึ่งพันสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ มากที่สุด จำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าร้อย มากกว่าจำนวน ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย แต่น้อยกว่าจำนวน สี่ล้านสองแสน และจำนวน สี่ล้านสองแสน มากกว่าจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าร้อย แต่น้อยกว่าจำนวน หนึ่งพันสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ครับ นำจำนวนทั้งสี่จำนวนดังกล่าวมาเรียงลำดับจะได้ดังนี้ เรียงลำดับจากน้อยไปมากจะได้ดังนี้ครับ จำนวนแรก ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย จำนวนถัดไป หนึ่งล้านเก้าแสนห้าร้อย จำนวนถัดไป สี่ล้านสองแสน และจำนวนสุดท้ายจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวน หนึ่งพันสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ครับ เรียงลำดับจากมากไปน้อย จะได้ดังนี้ครับ จำนวนแรกคือจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวน หนึ่งพันสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ จำนวนถัดไปคือจำนวนสี่ล้านสองแสน จำนวนถัดไปคือจำนวนหนึ่งล้านเก้าแสนห้าร้อยและจำนวนสุดท้ายคือจำนวนที่น้อยที่สุดคือจำนวน ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ครับ ต่อไป มาทดลองทำตัวอย่างกันครับ ตัวอย่าง เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก เริ่มต้น ให้นักเรียนพิจารณาจำนวนที่กำหนดให้ดังนี้ครับ จำนวนแรก ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสามล้านหกแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มี สิบ หลัก จำนวนต่อมา แปดร้อยห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง มี เก้า หลัก จำนวนต่อไป เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มี เจ็ด หลัก และจำนวนสุดท้าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง มี เก้า หลัก นักเรียนจะเห็นว่าจำนวน ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสามล้านหกแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีค่ามากที่สุด และจำนวน เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าน้อยที่สุดครับ และ เมื่อนำจำนวนที่เหลือที่มี เก้า หลักมาเปรียบเทียบกัน นักเรียนจะเห็นว่า จำนวน แปดร้อยห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง มีค่ามากกว่าจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ครับ ดังนั้น เราจะสามารถนำจำนวนทั้งสี่จำนวนนี้มาเรียงลำดับจากน้อยไปหามากได้ดังนี้ครับ จำนวนแรกคือจำนวนที่น้อยที่สุดคือจำนวน เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จำนวนถัดไปคือจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง จำนวนถัดไปคือจำนวน แปดร้อยห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง และจำนวนสุดท้ายคือจำนวนที่มากที่สุดครับ คือจำนวน ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสามล้าน หกแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ตัวอย่างสุดท้ายของบทเรียนในครั้งนี้ครับ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย เริ่มต้นให้นักเรียนพิจารณาจำนวนทั้งห้าจำนวนที่กำหนดให้ดังนี้ครับ จำนวนแรก สี่สิบสามล้านเจ็ดแสนสี่ร้อย เก้าสิบสี่ มีแปดหลัก จำนวนต่อไป ห้าล้านเก้าหมื่นแปดพัน มีเจ็ดหลัก จำนวนต่อไป ห้าล้านหกแสน มีเจ็ดหลัก จำนวนต่อไป สิบแปดล้านเก้าแสนห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีแปดหลัก และจำนวนสุดท้าย สิบแปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีแปดหลักครับ นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนทั้งห้าจำนวนประกอบด้วยจำนวนแปดหลักสามจำนวน และจำนวนเจ็ดหลักสองจำนวนครับ ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนกัน เนื่องจากเราต้องเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย ดังนั้นจะเริ่มพิจารณาหาจำนวนที่มากที่สุดก่อน แล้วใช้วิธีใส่ลำดับจำนวนดังนี้ครับ นำจำนวนแปดหลักทั้งสามจำนวนมาเปรียบเทียบกัน นักเรียนจะเห็นว่าจำนวน สี่สิบสามล้านเจ็ดแสนสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีค่ามากที่สุดให้เป็นจำนวนลำดับที่หนึ่งครับ และจำนวน สิบแปดล้านเก้าแสนห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก น้อยกว่าจำนวน สิบแปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้นจำนวน สิบแปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เป็นจำนวนลำดับที่สองครับ และจำนวน สิบแปดล้านเก้าแสนห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก เป็นจำนวนลำดับที่สามครับ จากนั้นนักเรียนนำจำนวนเจ็ดหลักทั้งสองจำนวนมาเปรียบเทียบกัน นักเรียนจะเห็นว่าจำนวน ห้าล้านเก้าหมื่นแปดพัน น้อยกว่าจำนวน ห้าล้านหกแสน ดังนั้นจำนวน ห้าล้านหกแสน จึงเป็นจำนวนลำดับที่สี่ครับ และจำนวนน้อยสุดลำดับที่ห้าก็คือจำนวน ห้าล้านเก้าหมื่นแปดพัน นั่นเองครับ ดังนั้นเราจะนำจำนวนทั้งห้าจำนวนดังกล่าว มาเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้ดังนี้ครับ จำนวนแรกจำนวนที่มากที่สุดคือ สี่สิบสามล้านเจ็ดแสนสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถัดไปคือ สิบแปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ต่อไป สิบแปดล้านเก้าแสนห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ต่อไปคือ ห้าล้านหกแสน และจำนวนสุดท้ายจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ ห้าล้านเก้าหมื่นแปดพัน ครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน หวังว่านักเรียนจะเข้าใจกันนะครับ อย่าลืม ทบทวนและทำการบ้านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย